โดยในการทำจิตบำบัด นักจิตบำบัดจะคอยรับฟัง ให้ผู้รับบริการได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ระบายความรู้สึกที่อยู่ภายในจิตใจ และมองเห็นวิธีในการแก้ปัญหาค่ะ สวัสดีค่ะ ชนนี ปีตะนีละผลิน นักจิตบำบัดประจำ Mental Well Clinic ค่ะ นักจิตบำบัดก็คือผู้ที่นำกระบวนการการทำจิตบำบัดในรูปแบบต่างๆ เข้ามาใช้เพื่อบำบัดและเยียวยา ผู้ที่มีปัญหาทางด้านจิตใจ อารมณ์ ความเครียดหรือซึมเศร้าค่ะ ให้ผู้รับบริการมีความสุขและคลายปมจากปัญหาที่เกิดขึ้น ด้วยกระบวนการต่างๆ เช่น กระบวนการปรับความคิดและพฤติกรรม การทำศิลปะบำบัด การทำจิตวิเคราะห์ ดนตรีบำบัด หรือละครบำบัดเป็นต้นค่ะโดยในการทำจิตบำบัด นักจิตบำบัดจะคอยรับฟัง ให้ผู้รับบริการได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ระบายความรู้สึกที่อยู่ภายในจิตใจ เปิดรับมุมมองใหม่ๆ และมองเห็นวิธีในการแก้ปัญหาค่ะ การทำจิตบำบัดเป็นการบำบัดรักษาอาการทางจิตใจ โดยที่ไม่ได้ใช้ยา โดยเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ผู้รับบริการสามารถที่จะออกจากปัญหาได้ รู้สึกผ่อนคลาย เปิดรับมุมมองใหม่ๆ ปรับพฤติกรรมและความคิดที่เกิดขึ้น และเมื่อทำจิตบำบัดควบคู่กับการทานยา ก็สามารถช่วยให้อาการดีขึ้น และสามารถหยุดยาได้ในที่สุดค่ะ อาการแบบไหนที่ควรพบนักจิตบำบัดหากคุณรู้สึกหมดหวังและรู้สึกเศร้าเป็นเวลานาน มีทั้งอารมณ์เศร้า เหงา จิตตก อยากหาคนที่จะคอยรับฟัง ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต อาการที่เกิดขึ้นกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่มีสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆ นอนไม่หลับหรือนอนหลับเยอะเกินไป เบื่อโลก เบื่อตนเอง เบื่อคนรอบข้าง อารมณ์เปลี่ยนแปลง ขึ้นลงง่าย หงุดหงิดง่าย แบ่งรูปแบบการทำจิตบำบัดออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆด้วยกันค่ะ 1. จิตบำบัดที่เน้นการพูดคุย เช่น การทำจิตบำบัดแบบ CBT Satir Solution Based Therapy จิตบำบัดเชิงโครงสร้าง หรือการทำจิตวิเคราะห์ค่ะ 2. จิตบำบัดเฉพาะทางอื่นๆ ตัวอย่างเช่น การทำศิลปะบำบัด ละครบำบัด ดนตรีบำบัด หรือ Play Based Therapy ค่ะ 3. Holistic Psychotherapy การทำจิตบำบัดที่ผสมผสานกระบวนการต่างๆ เข้าด้วยกัน โดยขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละบุคคลค่ะ แก้ไขปัญหาในด้านอารมณ์ ความสัมพันธ์ การสูญเสีย ปัญหาบุคลิกภาพ ปัญหาทางพฤติกรรม ยกตัวอย่างเช่น การนอนหลับ การเรียน และ PTSD ค่ะ นักจิตบำบัดใน Mental Well Clinic สามารถที่จะช่วยคลายปมในจิตใจ ช่วยให้ผู้รับบริการสื่อสารสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจออกมาและทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะผู้รับบริการสามารถทำความเข้าใจในตนเอง สามารถช่วยบำบัดภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล ความเครียด ปัญหาการนอนหลับ ช่วยให้ผู้รับบริการมองเห็นทางออกของปัญหา และสามารถแก้ไขปัญหาในตนเองได้ค่ะ และสุดท้ายผู้รับบริการสามารถผ่อนคลายในความเครียด และกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ